เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ว่าด้วยเรื่องของส่องประเด็นร้อนส่องประเด็นร้อนวันนี้ธนาธรเนี่ยนะครับ เดินทางไปพบกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเองก็มีการออกมาปฏิเสธ ออกมาปัดกันพลวันแต่ล่าสุดก็เป็นที่ยอมรับนะครับโดยคุณธนาธรออกมารับเองว่ามีการไปพบกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนรวมไปจนถึงล่าสุด มีข่าวออกมานะครับว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนปัจจุบัน คุณชัยธวัช ตุลาธนก็ไปพบนะครับกับพุทธอิสระ ประเด็นวันนี้ที่นัดหมายกับท่านอาจารย์สุริยะใสไว้นั่นก็คือว่าลับลวงพรางหรือจริงที่ธนาธรพบทักษิณ นะครับแล้วก็ในส่วนของ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ไปพบกับพุทธอิสระเอาละครับไปฟังทัศนะมุมมองของท่านอาจารย์สุริยะใสกันเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับสวัสดีตอนบ่ายครับ
ครับอาจารย์ครับมันจะมองจะวิเคราะห์กันอย่างไงในประเด็นนี้รู้สึกว่าตอนนี้ กระแสลมการเมืองพัดหวนกันหมดเลยครับอาจารย์ครับ
เอ่อ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่มีมิติที่ต้องตีความต้องเกาะติดแล้วก็ ขุดคุยกันพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ประเด็นแรกก่อนเรื่องคุณธนาธรได้สารภาพกลางรายการกรรมกรข่าวนอกจอในช่องสามนะครับว่า
อืม ครับอ่า
บินไปพบคุณทักษิณจริงๆนะครับ
อ่า
แล้วก็แต่ประเด็นที่ผมคิดว่าสังคมแคลงใจก็คือคำว่า ไปพบไม่ได้คุยกันเมืองกันเนี่ย ไม่คุยกันเรื่อง
อ่า
วิถีชีวิตเรื่องครอบครัวลูกหลานเนี่ยมันจะมีสักกี่คนที่เชื่อใช่ไหมครับประเด็นนี้เป็นประเด็นซึ่ง
ครับ อืมครับ
การพูดเช่นนี้มันเหมือนพูดความจริงไม่สุดอะนะครับถ้าจะบอกว่าไปพบจริงแล้วคุยการเมืองคุยเรื่องอะไรผมว่าอาจจะแมนกว่า มองมุมหนึ่งนะ
อืม
แต่พอการมาพูดอย่างนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไป
ครับ
แม้แต่อย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยนะครับแม้แต่คนที่เป็นแฟนคลับเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็ก็คงรู้พอๆกันแหละว่าแค่นี้เขาไปคุยกันเรื่องหลาน
อืม
นะครับคือคนเนี่ยถ้ามาเดินสวนกันในห้าง
ครับ
นะครับเจอกันโดยบังเอิญเนี่ยก็อาจจะถามไถ่เรื่องแบบนี้เข้าใจได้ไง แต่นี่บินไปพบเนี่ยมันต้องมีวาระนะครับต้องกำหนด
ครับ อืม
ไฟบิน
อ่าครับ
ฮ่องกงไม่ได้เล็กนะครับจะไปบังเอิญยังไงมันตั้งตั้งใจไปพบเนี่ย
อ่า
มันก็โอเคแหละมันมันมันกลายเป็นปมที่คุณธนาธรมาเลือกรับสารภาพ
ครับ
ยอมรับในวันนี้
อืม
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เลือกจะปฏิเสธด้วยการหลีกเลี่ยงด้วยการ
ครับ
ด้วยการหลีกเลี่ยงด้วยการ ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะครับ
ฮะ
ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าว่า คิดอะไรอยู่ที่ถึงสุดท้ายถึงมาถึงมา เลือกที่จะ ยอมรับ ในช่วงนี้ใช่ไหมครับทำไมไม่พูดก่อนหน้านั้นช่วงที่
ครับ อืม
มีดราม่าแล้วก็มี ข้อสงสัยของสังคมว่าช่วงที่มีการฟอร์มรัฐบาลเนี่ย มีการเจอกันจริงใช่ไหมครับทำไมเลือกมาพูดตอนเนี้ย
ครับ อืม
อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
ฮะ ครับ ถ้าดูจากไทม์ไลน์ที่เป็นข่าวออกมาอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นดีล ก่อนที่ เดินทางไปก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งตอนนี้เนี่ยประธานโทษซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังมีปัญหาการท่าทีระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายฝ่ายก็ออกมายืนยันว่ามีการเดินทางไปจริงถึงขนาดที่จะอธิบายไฟล์บินได้ชัดเจนเลย ใช่ใช่น่าจะในมุมมองอาจารย์น่าจะใช่ จังหวะนั้นไหมฮะอาจารย์
เพราะจังหวะนั้นแหละนะครับจังหวะนั้นแหละเพราะว่ามันมี
อืม
ผมเข้าใจว่ารายการของคุณดนัยช่องเก้าเนี่ย
ครับ
รายการหมาแก่นะนะครับของคุณดนัยเนี่ยผมจำชื่อรายการไม่ได้ที่
ฮะ
เขาก็ ถึงขั้นเอาเอาไฟบินมามากางดูเลยนะว่าเป็นเที่ยวบินไหนอย่างไร
Inside Thailand นะฮะ ครับ
แต่ว่าคุณธนาธรแกเลือกเลือกเงียบแล้วก็หลบหน้าสื่อมวลชนด้วยใช่ไหมครับสื่อนี่ไปดักทำข่าวที่พรรค
อืม ครับ
ทำการพรรคก้าวไกลเลยแหละและตึกไทยสมิตด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็เอาล่ะผมคิดว่าอย่างนี้นะครับว่า timing ในขณะนั้นคงเป็นเรื่องฟอร์มรัฐบาล
ฮะ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคำถามคือว่าดีลที่คุยกันเนี่ยมันมันมากกว่าตั้งรัฐบาลหรือเปล่าเพราะตั้งรัฐบาลร่วมกันไม่ได้ละ ฉีกเอ็ม
ฮะครับ
โอ ยู แสดงว่าดีลข้อที่หนึ่งไม่จบ พอดีลหนึ่งไม่จบดีลสองสามมีหรือเปล่าถ้ามีนี่ไปต่อไหมหรือมันล่มไปกับการฉีก
อืม
เอ็ม โอ ยู อันนี้น่าคิด
ครับ
และถ้ามีดีลฟอร์มรัฐบาลแล้วมีเงื่อนไขอื่นไหมคือในการฟอร์มมันต้องมี
ฮะ
เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมครับเอ็ม
ฮะครับ
โอ ยู ที่ฮ่องกงกับ เอ็ม โอ ยู ที่กรุงเทพ ก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่ฉบับเดียวกัน
ฮะ
นะครับเพราะว่ามันก็มีข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะทำไมพรรคก้าวไกลเสียงเบาไปเรื่องคุณทักษิณ
อืม
ไม่เข้ามา
อืม
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบจำคุกเหมือน เหมือนคนอื่นเนี่ย
อ่าครับ ฮะ
ก้าวไกลไม่ตั้งกระทู้ก้าวไกลไม่อภิปรายก้าวไกลไม่เคลื่อนไหวเลยปกติเนี่ย
อืม
หลายเรื่องเนี่ยก็ก็ ทุ่มเทในการตรวจสอบจริงจังแต่เรื่องนี้ดู
ครับ
อย่าเรียกว่าเบาหวิวเลยคือไม่เห็นจริงๆนะครับไม่เห็น
ฮะ
ก็เลยเป็นที่มาที่หลายคนก็บอกอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ถึงบางอ้อใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ
เกิดจากดีลฮ่องกงหรือเปล่าเอาล่ะเนี่ยมันก็มันก็เป็นอีกดีลหนึ่งหรือบางคนก็บอกเอ้ยเป็นเรื่องเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อเซตออกแบบ
ครับ อืม
วางผังอำนาจการเมืองไทยกันใหม่ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
เฉพาะปรากฏการณ์ที่ไปเจอเนี่ย เนี่ยมันมันมันมีคำถามเหมือนกันว่า
อืม
อันนี้มันเป็นวิถีการเมืองเดิมการเมืองเก่าการเมืองที่พวกเรา เบื่อหน่ายไร้ความหวัง
ครับ
เลยต้องสร้างการเมืองใหม่การเมืองกลางแจ้งการเมืองที่ประชาชน
อืม ครับ
มีส่วนร่วมผู้นำรู้อะไรผู้ตามประชาชนก็ต้องรู้อย่างนั้นเนี่ยมัน
อ่า
มันจะเกิดขึ้นไหมในสังคมการเมืองไทย
ครับ
หรือมันเป็นเฉพาะ โวหารวาทกรรมหรือเปล่านี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่
ครับ
ที่ ในครอบครัวด้อมส้มในครอบครัวก้าวไกลก้าวหน้าเนี่ย
ครับ อ่า
ผมว่าเรื่องนี้จะปล่อยไปเงียบๆเรื่องเงียบแล้วก็แล้วก็หายไปเนี่ยผมว่าไม่ดีกับพรรคเท่าไหร่
อืม ครับ
ไม่ดีกับคนที่ผมคิดว่าในพรรคอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าเลือกจะเงียบหรือพูดไม่ได้ก็เป็นไปได้
อ่า ครับ อ่า
ครับ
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 อาจารย์ครับถ้าปรากฏการณ์นี้มันก็สามารถอธิบาย ทฤษฎีสมคบคิดซึ่งก่อนหน้านี้นักวิชาการที่ประกาศตัวเป็นฝ่ายก้าวหน้าที่บอกว่านี่คือยุทธวิธีหรือยุทธการของชนชั้นนำจับมือกับเพื่อไทยเพื่อสกัดกั้นการเติบโตของก้าวไกลได้สิครับว่ามันไม่มีอยู่จริง มันเป็นดีลระหว่างคุณธนาธรกับทักษิณที่ฮ่องกงซะมากกว่า มองแบบนั้นได้ไหมครับอาจารย์
ก็ ก็อาจจะไม่ถึงขั้นตีความได้ขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะในทัศนะผมนะ
อืม ครับ
ผมว่ามันเป็นอันซีนหลายๆอย่างที่ซับซ้อนแล้วก็เราค่อยๆแกะกันนะครับ
ครับ
ค่อยๆแกะกันแล้วก็ผมเนี่ย ขณะที่คุณธนาธรย้ำสองสามครั้งในรายการว่าเขาเป็นมิตรกับเพื่อไทยนะ
ครับ
สองพรรคนี่เป็นพรรคพรรคเป็นมิตรกันนะมิตรสหายกันแล้วก็
อืม ครับ อืม
เพื่อไทยก็เป็นไอดอลของความสำเร็จของพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกล
ฮะ ครับ
คือคือ คือสรุปก็คือการเมือง ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรยังโลดแล่นอยู่ใน
ฮะ ครับ
อ่า mindset ของนักการเมืองไม่ว่าจะเก่าจะใหม่เนี่ยก็อยู่ในวิถีแบบนี้ทั้งนั้นอ่ะอันนี้พูดได้เลย
ฮะ ครับฮะ
อันนี้พูดได้เลยไม่ต้องตีความ
ครับ
นะครับส่วนดิวมันจะไปขนาดว่าเอ๊ะไม่มีหลอกแดงจับเหลืองเพื่อ
ฮะ
เอ่อความส้มอันนี้ผมว่าเป็นสมการที่คิดเองเออเองแล้วก็อาจจะ
ครับ อืม
มันการเมืองไทยไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแบบนั้นเสมอไป
ฮะ
นะครับมันคงต้องดูยาวๆด้วยแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าการที่คุณธนาธรไปคุยคุณทักษิณแล้วเนี่ยมันจะจบ
ครับ อืม
นะครับ
อืม
จบทั้งในพรรคนอกพรรคจบทั้งระหว่างสองพรรคสมาชิกพรรคไม่มีใครคือผมผมยังไม่คิดขนาดนะผมคิดว่า
ครับ เอ๊ะ ฮะ
คนในทั้งพรรคเพื่อไทยเองหรือก้าวไกลอาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ว่าผู้ใหญ่เล่นอะไรกัน
ครับ
นะครับผู้มีบารมีในพรรคเล่นอะไรกันก็อาจจะเป็นคำถามอยู่นะ
ฮะ
นะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องแฟร์เป็นธรรมกันนะครับว่าผมผมคือคุณธนาธรไปแกคงไม่ได้มาขออนุญาตพรรคหรอกใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ฮะครับ
แกก็ไปแล้วส่วนตัวแกผมก็คิดว่าตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ คุณแม่ของคุณธนาธรเนี่ยก็ ก็เป็นผู้สนับสนุนพรรคไทยรักไทยนี่
ครับ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เป็นคนในตระกูลก็ยอมรับเองนะครับแล้วก็คุณธนาธรก็มายอมรับว่าเป็นมิตรกัน
ฮะ ครับ ฮะ
เป็นมิตรกับพรรคเพื่อไทยอันนี้อันนี้ต้องตีความนะเป็นมิตรกับสสในพรรคเพื่อไทยหรือเป็นมิตรกับคุณทักษิณอาจจะคนละเรื่องนะใช่ไหมครับอันนี้ก็ก็ดูกันยาวๆครับสำหรับเรื่องนี้
อืม ครับใช่ครับ ฮะ ครับ ฮะครับ
นะครับ
ก็ในเรื่องของความ
ส่วนเรื่อง เรื่องที่คุณชัยธวัฒน์ใช่ไหมครับไป
ฮะ
พบหลวงปู่ พุทธอิสระนะครับแล้วก็
พุทธอิสระ ครับ
ผมเข้าใจว่าคนละมิติกันคนละเรื่องกันกับกับกรณีดีลคุณทักษิณคุณธนาธรผมว่า
อืมครับฮะ ครับ
ผมเห็นว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ย กำลังวางโพสิชันเป็นมือประสานในฐานะหัวหน้าพรรคด้วยแล้วก็บุคลิกแกเนี่ยเป็นคนที่ไม่แข็งกร้าวนะ
อืม ครับ ฮะใช่ฮะ
อ่าคืออย่างส่วนตัวผมนี่ผมก็เคยเจอเคยคุยกันนะนะก็
เคยเห็นตั้งแต่ตอนแกอยู่สนนทอ่าครับ
สนทนากันได้นะแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ย อ่าก็ก็ก็แกก็ไปพบเพื่อคุยเรื่องมีทศผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็
ครับ
แล้วก็ถ้าคุณเอ่อคุณชัยธวัฒน์จะเดินสายรับฟังฝ่ายต่างๆนี่ผมว่าอันนี้ผมเชียร์นะ
ฮะ อ่าใช่ฮะใช่ฮะ
ผมว่ามันคนละเรื่องเพราะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไงมันเป็นเรื่อง
ครับ อืม
หาทางออกให้กับบ้านเมือง
ครับ
และเนี่ยกระทั่งยอมเดินไปในค่ายในวัดในขั้วที่เห็นต่างกันมาตลอดเนี่ยอันนี้ก็ต้องถือว่า
อ่า ครับ ฮะ
จริงๆมันเป็นสปิริตการเมืองใหม่ด้วยซ้ำไปที่ควรชื่นชมกันนะครับอันนี้อันนี้
ครับ อืม
อันนี้ผมเอาใจช่วยไม่ไม่
ครับ
ไม่ตั้งคำถามไม่ข้อสงสัยนะครับแต่ว่าคุยกันแล้วมันจบไม่จบเนี่ยมันก็ชัดเจนใช่ไหมครับที่หลวงปู่
อืม ครับอีกเรื่องหนึ่ง ฮะ
มาโพสต์มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่วิธีการแบบนี้ผมว่าผมว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ารังเกียจอะไรและก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับครับ
ครับ ฮะครับ อืม คือมันต้องแสวงหาความร่วมมือถ้าเราบอกว่าเราจะสลายสีเสื้อจะสลายขั้วความขัดแย้งจะนำการเมืองและสังคมเข้าสู่ช่วงสมานฉันท์เนี่ยมันต้องแสวงหาพื้นที่ในการพูดคุย อาจารย์มองมองในในประเด็นนั้นใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับอันนี้ เห็นด้วยครับมันมันมันต้องอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
ยิ่งจะต้องออกกฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมทุกฝ่าย ทุกสีเนี่ยมันยิ่งต้องมันยิ่งต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย
ครับ
จากทุกกลุ่มจริงๆไม่งั้นกฎหมายมันก็ไม่ผ่านนะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนรายละเอียดของตัวนิรโทษกรรมมันจะไปขนาดไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวคุยกันต่างหากใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่ว่าเฉพาะปรากฏการณ์นี้เนี่ยผมคิดว่าการที่พรรคก้าวไกลโดยหัวหน้าพรรคเนี่ย เดินสายพูดคุยกับกลุ่มที่อาจจะเคยมีจุดยืนทางการเมืองต่างกัน
อืม
ทั้งอดีตและปัจจุบันด้วยเนี่ยนะครับยังมาคุยกันได้เนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่คุยกันได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ใช่ไป เจรจาดีลผลประโยชน์รับอะไรกันเป็นเรื่องการแก้ปัญหาบ้านเมืองอันนี้อันนี้ส่งเสริมให้ทำ
ฮะ
นะครับคือการเมืองมันมันต้องมีเวทีให้เห็นต่างกันเนี่ยคุยกันได้
ครับ อืมฮะครับ
แต่คุยกันแล้วไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องจบทุกเรื่องไปใช่ไหมครับ
ฮะ
นะแต่ว่าถ้ามีบรรยากาศที่มันสื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้ตรงไปตรงมาเนี่ยผมว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนะเป็นสัญญาณที่ดี
อืมครับ
ครับครับ
ครับนะอาจารย์ผมยังขออนุญาตจะกลับมาประเด็นคุณธนาธรกับเพื่อไทยหน่อย นะครับอันนี้อาจจะเป็นคำถามหรือเป็นมุมมองมองโลกในแง่ร้าย สำหรับผมที่สื่อสารตรงนี้
ครับ
ประเด็นนี้มันจะมีผลกระทบอะไรกับเพื่อไทยไหมครับในกรณีที่ออกมาเปิด ว่ามีการพูดคุยมีการไปพบกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงซึ่งสอดคล้องกับเวลาซึ่งเขากำลังจัดตั้งรัฐบาลมองว่าบุคคลภายนอก เปิดช่องให้เห็นว่าบุคคลภายนอกเข้าไปแทรกแซงพรรคการเมืองในการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลไหมฮะคือถ้าพูดแบบ สำนวนสุภาษิตกำลังภายในก็คือว่าณวันนี้ธนาธรใช้ท่ากระบี่ตายตกตามกันแล้วล่ะอันอันแบบนี้พอพอจะประเมินหรือจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ไหมครับอาจารย์
คือประเด็นเรื่องเอ่อคนที่มีคดีความแล้วก็อยู่นอกพรรคไปล้วงลูกไปใช้อิทธิพล ในพรรคการเมืองและตัวเองไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคด้วยและถูกตัดสิทธิทางการเมืองด้วยมีคดีความด้วย
ครับ อืม อืม
รัฐธรรมนูญนี้เขาห้ามนะ
ครับ
แต่ว่าไปร้องกันเคยเรื่องร้องเรื่องคุณทักษิณในประเด็นนี้มาหลายครั้งนะแต่มันสุดท้ายกกตตีตก
อ่าครับ
นะครับ
อืม
ก็ถ้าจะหยิบมาเป็นประเด็นใหม่หรือเปล่า ร้องทั้ง กรณีของพรรคก้าวไกลคุณธนาธรด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ผมผมยังไม่เห็นมีใครไปร้องนะ โอเคล่ะก็เป็นสิทธิที่จะร้องได้แต่ว่ามันจะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าเนี่ยคือมันไม่เห็นเนื้อหาของการพูดคุยกัน
ฮะครับ อืม ครับ
จะพบแล้วคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยเราก็เป็นเพียงสันนิษฐานของของเรา
อ่า
นะครับคุณธนาธรเขาก็พูดแค่ว่า ไปคุยกันในฐานะ คนที่มีลูกมีหลานถามไถ่วิชีวิตการใช้ชีวิต
ครับ
อะไรทำนองเนี้ยนะครับ มัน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 ยังไม่เห็นชัดแต่ถ้าโอเคถ้าไปคุยกันเรื่องนั้นเรื่องอื่นที่มันเกี่ยวเรื่องดีลรัฐบาลฟอร์มรัฐบาลวาระนโยบาย
อ่า
เอ็ม โอ ยู อันนั้นตอนนั้นก็ก็มีสิทธิ์โดนได้นะครับว่าเป็นการกระทำที่ผิดรัฐธรรมนูญไปแทรกแซงการทำงานของพรรคการเมือง
ครับ
นะครับอันนั้นก็ก็ก็ถ้าร้องแล้วก็มีน้ำหนักทันทีแล้วนะครับ
ครับ อ่า
ครับ
ครับอ่าเราไปกันต่ออีกสักประเด็นหนึ่งอาจารย์ที่ที่จะทำความเข้าใจกับสังคมแล้วก็อย่างที่อาจารย์ ว่าไว้นั่นก็คือว่าเรื่องของการเมืองมันต้องมีพื้นที่ในการที่จะพูดคุยสื่อสารกันแล้วก็ต้องแยกกันให้ชัด เรื่องของท่าทีทางการเมืองกับเรื่องของท่าทีในส่วนนัยยะของตัวบุคคลปรากฏการณ์แบบนี้ตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสื่อกำลังจับตามองนะครับแล้วก็นำเสนอในมิติทางการเมืองในคู่ขัดแย้งเพียงอย่างเดียวถ้าเราจะมองว่าจะมองมันให้เกิดประโยชน์ร่วม กับสังคมในประเด็นนี้มันควรจะมองยังไงและสื่อที่จะเสนอเรื่องนี้ควรจะเสนอยังไงครับอาจารย์ครับ
หมายถึงประเด็นไหนนะครับหมายถึง
ประเด็นเรื่องคุณธนาธรกับทางด้านของคุณทักษิณ
อ๋อโอเค
นะ
ผมคิดว่ามันมันจริงๆการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นระดับ
ครับ
ผู้ หลักผู้ใหญ่ผู้มีอิทธิพลในบ้านเมือง
ฮะ
หรือว่าตัวแทนพรรคหัวหน้าพรรคที่เห็นต่างกันอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็น วิถีการเมืองทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ที่ไหนก็มีนะครับที่บ้านเราก็มีนะครับการตั้งรัฐบาลไปตั้ง
อืม
ในสนามกอล์ฟ นะครับการเขียนนโยบายไปเขียนในโรงแรม
อ่าครับ
มันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตลอดจนกลายเป็นสิ่งปกติทางการเมืองนะครับ
อืม
ปัญหาคือเราจะปล่อยให้สิ่งปกติอย่างนี้เนี่ยมันเป็น ด้านมืดมุมมืดทางการเมือง หรือไม่อย่างไรซึ่งถ้าเราทำให้มันเป็น
ครับ
ไปคุยกันในโรงแรมแต่มีวาระมีสื่อมวลชนไปนั่งฟังแถลงได้นะครับ
อ่า ครับ
หรือคุยในสนามกอล์ฟแล้วก็เอาข้อเท็จจริงมาเล่ากันตรงไปตรงมา ทุกเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็มันก็มันก็คงดีอ่ะ แต่ว่าธรรมชาติการเมืองมันก็มีบางเรื่องที่มันอาจจะ
อ่า
แบบเป็นความลับ ของผู้มีอำนาจที่เขาอาจจะบางเรื่องก็พูดไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม
มันก็มีทุกยุคทุกสมัยนะครับผมคิดว่า
ครับ
อันนั้นคงไปบีบบังคับเขาคงไม่ได้หรอกนะครับ
ฮะ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาไปตีกอล์ฟจะไปบอกว่าเล่นการเมืองได้ไหมสมมุติใช่ไหมครับแต่นั้นตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนของประชาชนนะครับที่
ครับ
จะต้องติดตามตรวจสอบนะครับว่า
ครับ
ว่า มันมีอะไรที่เรายังไม่เห็นจริงๆมีการเมืองมีอันซีน
อืม
ที่เรายังมองไม่เห็นอีกเยอะนะครับก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องต้องขุดคุยตรวจสอบให้มัน
ครับ
ให้มันเข้มข้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะ วิถีการเมืองบ้านเราที่มักอยู่ซุกอยู่ที่หลบสปอตไลท์กันเนี่ยมันยังเป็นการเมือง
ครับ
ที่ทรงอิทธิพลอยู่นะครับครับ
อืม ฮะครับ ในส่วนของตัวนี้เองอาจารย์มองว่านี่นี่คืออ่าเรื่องของมิติทางการเมืองที่มัน อ่ามองอีกทางหนึ่งก็ดูเหมือนจะแสวงหาทางออกแต่อีกมิติหนึ่งมันก็มองเป็นเกมการเมืองได้คราวนี้ ประเด็นที่ ผมขออนุญาตใช้คำแบบนี้แล้วกันอาจารย์ตรงไปตรงมากองเชียร์แต่ละฝ่ายควรจะควรจะตั้งสติกันยังไงอาจารย์ว่าตอนนี้ตองกองเชียร์แต่ละฝ่ายนี่รู้สึกว่าโอ้จะจะตั้งกำแพงแล้วก็พร้อมที่จะรู้สึกว่าเข้าสู่นะครับสนามของความขัดแย้ง
ก็ เลี้ยวไม่เป็นอ่ะเลี้ยวกลับยากเหมือนกันนะนะครับกองเชียร์ก็ใส่กันช่วงสองเดือนมาเนี่ยก็
อืมครับ
ค่อนข้างจะเข้มอยู่เจอ หัวขบวนออกมา มีท่าทีแบบนี้เนี่ย ต้องตั้งหลักคิดกันเหมือนกันนะครับว่า
ครับ
เราอาจจะทำหน้าที่เป็นกองเชียร์ทางการเมือง ไม่พอและไม่ได้แล้วนะครับมันอาจจะต้อง
อืม ครับ
กล้าวิพากษ์วิจารณ์ตรงไปตรงมากันเหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะการ
ฮะ
วัฒนธรรมในการวิจารณ์กันเองตรวจสอบกันเองเนี่ยผมคิดว่า
ฮะ
ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับใน
ครับ
แม้โซเชียลจะเปิดแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
จากพื้นที่สื่อจะเปิดกว้างขึ้นก็ตามแต่ว่าการตรวจสอบการวิพากษ์วิจารณ์คนที่เรารักคนที่เราชอบด้วยเนี่ยผมว่ายัง
อืม
ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในการเมืองไทย
ครับอ่ะ
นะครับครับ
มันเป็นแบบนี้ไหมอาจารย์วัฒนธรรมเราปัจจุบันที่ใช้กันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองสังคม อ่าหรือว่าความขัดแย้งต่างๆเนี่ยเราใช้วิพากษ์มากกว่าที่จะวิจารณ์แบบถนอมรัก
อ่าก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับกลัวกลัวเปิดโปงกันเองกลัวเสาไส้กันเองกลัว
อืม
ศัตรูเห็นกลัวความนิยมตกอะไรแบบนั้นนะครับ
ครับ
จริงๆทั้งหมดนี่มันคือปัจจัยที่ทำให้การเมือง ให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันมันต้องทำให้เรื่องพวกนี้เป็นวัฒนธรรมที่แข็งแรง
อืม
นะครับในสถาบันไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเมืองพรรคการเมือง
ครับ
หรือสถาบันทางสังคมทางวิชาการก็ตามนะครับถ้าสร้างเรื่องพวกนี้ได้เนี่ย
อ่า
มันจะเป็นขาที่แข็งแรงนะครับ
ครับ อ่าครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณธนาธรพบคุณทักษิณนะครับแล้วก็คุณชัยธวัชพบ พุทธอิสระวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์สุริยะใสครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะใสกตศิลาคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตก็ต้องบอกว่าต้อง มองปรากฏการณ์นี้ด้วยเชิงบวกพอสมควรนะครับอย่ามองแต่มิติทางการเมืองเพียงอย่างเดียวเพราะไม่นั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากโมหะ แล้วก็ความขัดแย้งเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้ามาว่ากันต่อในเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสว่าด้วยช่วงสายตรงจากสภาครับพักกันสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus